สวัสดีค่ะ พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel เด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้พี่นีสิมาทำคลิปเฮ็ดปลาสมุนไพรพี่น้องค่ะ ปลาสมุนไพรนะคะ เครื่องประกอบเครื่องวัตถุดิบกะสิมี ปลาจ้ะพี่น้องค่ะปลานิลปลาทะเลก็ได้จ้ะพี่น้องแล้วก็ใส่ผงกรอบด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ผงกรอบจ้ะพี่น้อง คนเข้ากันจ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆปลาสมุนไพรพี่นี่ จ้ะพี่น้อง ใส่ผงทอดกรอบด้วยมันจะได้อร่อยพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันในกระทะนะจ๊ะไฟ เปิดไฟแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ จ้ะพี่น้อง พอมันร้อนได้ที่แล้วก็เอาปลาลงเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ไม่ทำเยอะค่ะพี่น้องกินคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่หยังเลยจ้ะใส่แต่แป้งกรอบเฉยๆจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่แต่แป้งกรอบเฉยๆจ้ะพี่น้อง มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำมะขามเปียก หอมกระเทียมซอยจ้ะพี่น้อง ขิง ผักชีจ้ะพี่น้อง หอมต้นจ้ะพี่น้องค่ะที่ซอยกับพริกจ้ะพี่น้อง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ น้ำตาลปี๊บจ้ะพี่น้องค่ะ เอาลงได้เลยจ้าเพราะว่ามันร้อนแล้วจ้ะกระทะ จ้าพี่น้องค่ะ ทอดจนให้มันกรอบจ้ะพี่น้องค่ะ ทอดปลาพี่นี่เฮ็ดปลา พี่นี่เฮ็ดปลานิลได้จ้ะ พี่นี่เฮ็ดปลานิลเครื่องปรุงก็สิมี น้ำมัน น้ำตาลจ้ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก พริก กระเทียม น้ำปรุงรส ซอสปรุงรสจ้ะพี่น้องค่ะ น้ำมันหอย ซอสพริกจ้ะพี่น้องค่ะ ไม่ ก็มีหลายอย่างอยู่จ้ะพี่น้อง ก็มีหลายอย่างอยู่จ้า ที่นี่นั่งเฮ็ดกับพื้นเลยเด้จ้ะ ลงทุนจ้ะ ลงทุนออกมานั่งเฮ็ดข้างนอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้างในมันบ่เห็นนะจ๊ะเนาะ บ่ต้องคนอิหยังมากมายจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอามาพักไว้นี่จ้ะพี่น้องค่ะ พอมันกรอบแล้วก็พักไว้นี่จ้ะพี่น้อง รอให้มันกรอบก่อนเนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยมาเบิ่งกันต่อเนาะจ้ะ จ้า พอปลามันกรอบแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ปลามันกรอบแล้วก็ต้องเอามาพักไว้ที่กระดาษนะพี่น้องค่ะ จ้ะพี่น้อง เอาพักไว้กระดาษเด้อจ้ะพี่น้อง มีกระดาษซับนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดให้ฝรั่งกินบ่อยครั้งมากพี่น้องค่ะ ฝรั่งมักจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาทำซอสกันเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็มาทำซอสกัน ซอสก็จะมี ไม่ต้องใส่เยอะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้องใส่กระเทียมเจียวค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมเจียวแล้วก็พริกค่ะพี่น้อง ปลาสมุนไพรของพี่นีค่ะพี่น้องค่ะ ปลาสมุนไพรของพี่นี เฮ็ดให้แฟนกินหลายเทื่อแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ พอมันหอมได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่พริกค่ะพี่น้องค่ะ พอมันหอมได้ที่แล้วก็ใส่พริกค่ะพี่น้อง นะคะก็สิมีการจามเนี่ยจักหน่อยด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ ผ่อนไฟลงก่อนนะคะ บ่จามแบบพี่น้องค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้องน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมะขามเปียก ซอสพริกค่ะพี่น้อง น้ำมันหอย ซอสปรุงรสจ้ะพี่น้อง อย่าพึ่งเยอะเด้อพี่น้องคะเพราะว่า ปลาสมุนไพรปลาสามรสก็ว่าได้พี่น้อง ใส่น้ำปลานิดหน่อยจ้ะพี่น้องคะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะน้ำมันน่ะน้ำซอสมันได้แล้วนะคะแล้วก็มาจัดจานเลยพี่น้องค่ะ พี่น้องคะมาจัดจานค่ะ ปลากรอบๆจ้ะพี่น้อง ปลากรอบๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ ราดพริกเลยค่ะพี่น้องค่ะราดเลยนะ ราดเลย ปิดแล้วเนาะ แล้วก็โรยถั่ว โรย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะพี่น้อง ผักชีจ้ะพี่น้องค่ะ หอม กระเทียม ขิงจ้ะพี่น้องหอมเอาอีกจ้ะพี่น้องค่ะ จ้า โอเคนะคะเนาะ จ้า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  พี่นี่มากินข้าวเด้อพี่น้องค่ะมาเด้อมาเด้อ ข้าวปลาสามรสค่ะพี่น้อง ข้าวไรเบอรี่จ้ะพี่น้องค่ะข้าวไรเบอรี่เด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ พี่น้องคะน้ำพริกกะปิบ่ได้เฮ็ดโชว์จ้ะพี่น้อง กระถิน ใบชะพลูจ้ะพี่น้อง ปลาสามรสจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อมื้อนี้กินอยู่ฮ่ม อยู่ฮ่มไม้ค่ะพี่น้องคะเป็นใดเป็นใดจ้ะพี่น้องคะ ฉีดยากันยุงพร้อมเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มักซิดาสวนจ้ะพี่น้อง แก้วมังกร มะเฟืองหวานจ้ะพี่น้องคะ ฝรั่งมักมักจ้ะปลาสามรส แซ่บคักพี่น้องคะ บรรยากาศครึมๆจ้ะพี่น้อง อันนี้อยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องคะ พี่นี่เฮ็ดน้ำพริกกะปิน้ำเพราะว่าต้องมันสิได้กินผักจ้ะ สิได้กินผักนำ แม่นกินแต่ปลาจ้ะพี่น้อง มะเขือสวนพี่น้องคะ ล้างมือก่อนจ้ะพี่น้อง เหม็น เหม็นยากันยุง น้ำพริกกะปิก็สุดยอด ปลาสามรส พี่นี่สิบ่เอาปลาลงไปผัดข้างในได้จ้ะพี่น้อง ทอดกรอบแล้วก็เอาพักไว้แล้วก็ทำน้ำซอสแล้วก็ ราดเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ปลาสิได้กรอบโดนๆจ้ะพี่น้อง มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย มีกระเทียมหั่น ขิงหั่น หอมหั่น ผักชีหั่นจ้ะพี่น้องหอมแดงหั่นด้วย ผู้ใดอยากกินนำน้อจ้ะ น้ำพริกกะปิ เข้มข้นจ้ะ ไม่ใช่บ่ให้มีน้ำจ้ะพี่น้องค่ะ ทำแบบเข้มข้น มื้อนี้นั่งอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องค่ะ ร่มรื่น แต่ว่าพี่นี่บ่ใครมานั่งหรอกค่ะ เพราะว่าย้านยุง อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศหน้าบ้านพี่นี่จ้ะ ปลาสามรส ถ้วยนี้ซื้อมาตั้งแต่เกาะเสม็ดจ้ะพี่น้อง <laughs> บ้านเฮาก็มีอยู่เด้เนาะ แต่ว่าพี่นี่ไปเที่ยวก็เลยซื้อมานำจ้ะพี่น้อง พี่นี่อยากกินผักนำก็เลยเฮ็ดน้ำพริกกะปิจ้ะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟังพี่น้องค่ะ การเป็นเมียฝรั่งนี่จ้ะพี่น้อง มีคนเขาดูถูกเลยจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเขาบ่รู้ตัวดอกว่าเขาดูถูกเฮา แต่ว่าพี่นี่ฟังนะจ้ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ฟังคำเว้าเขาจ้ะพี่น้อง เขาว่าจั่งซี้ก็สิว่าเนาะ มื้อนั้นนั่นอยู่สวิตเด้อจ้ะนี่ พี่นี่ไป เขาเชิญไปกินข้าวบ้าน คนเขมรอพยพจ้ะพี่น้องค่ะ เขมรอพยพไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะจ้ะพี่น้อง แต่กี้เขาก็มาอพยพมาอยู่เมืองไทย ในเขตแดนของเมืองไทยจ้ะพี่น้อง ในศูนย์อพยพที่เมืองไทย แล้วเมืองไทยก็ส่งไปประเทศที่สามจ้ะพี่น้องค่ะ เขาเป็นเขมรอพยพจ้ะพี่น้อง แล้วเขาไปอยู่สวิต อยู่บ้านแถวเดียวกันกับพี่นี่อยู่สวิตนะจ๊ะ ว่าเขาเว้าไทยได้ เขาเว้าอีสานได้จ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้เขาเลยเชิญพี่นี่ไปกินข้าวอยู่บ้าน เขาว่าจั่งซี้ โอ้ย บ่ได้รังเกียจดอกคนไทย บ่ได้รังเกียจดอกเมียฝรั่ง เพิ่นว่า เอิ้นมากินข้าวคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ เขาคือสิรังเกียจเมียฝรั่งเนาะ ดอกว่า พี่นี่คิดเอา แบ่งชนชั้นวรรณะอยู่เด้อจ้ะ อยู่สวิตจ้ะ พี่น้องคะ พี่นี่บ่มีไผตะกี้ พี่นี่ก็ไปเล่นนำคนลาวเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคนลาวดีอยู่จ้ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพี่นี่บ่ไปบ้านเขาอีกจักเทื่อ เขาย้านเขาขี้เดียดแหมจ้ะพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าเมียฝรั่งพี่น้องคะ มันบ่ดีดอกจ้ะ ขึ้นชื่อว่าเมียฝรั่ง เขาสิมองเราเป็นผู้หญิงหาเงินจ้ะพี่น้อง ผู้หญิงขายโต แซ่บทอดปลาสามรส ปลาสมุนไพรแหมจ้ะพี่น้อง เอาแต่เนื้อมันได้จ้ะ แล้วก็หั่น หั่น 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 หั่นเป็นลูกเต๋า ย้านกินข้าวหลายอีกอยู่มื้อนี้พี่น้องคะ พี่นี่เฮ็ดเผ็ด แต่ว่าสามีอยู่เฮ็ดบ่ได้ดอกจ้ะ เผ็ดๆ ต้องเฮ็ดรสชาติกลางๆ ถ้าซั้นลาวเครียด ถ้าเฮ็ดเผ็ดลาวสิเครียดพี่น้องคะ เครียดแบบ <laughs> น่าสงสารพี่น้อง กินคำเดียวเปิดอัดลาด บัดนี้เฮาเลยบ่กล้าเฮ็ดแหมพี่น้อง เฮาเลยบ่กล้าเฮ็ดแบบว่าเผ็ดๆ แหมจ้ะ เพิ่นบ่อยู่ก็เฮ็ดเผ็ดได้นะเนาะ เฮ็ดตามใจเฮานะจ๊ะนะ คนลาวดีโพดพี่น้อง คนลาวคือบ้านพี่เมืองน้องเนาะจ้ะเนาะ แต่เขมร เขมรนี่บ่ฮู้กัน แล้วก็ลาวว่า เลาว่าประเทศไทยบ่ดูแล ตอนเพิ่นอพยพมาประเทศไทยบ่ดูแลดีว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> คนก็อพยพมาหลายเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะตั้งแต่ประเทศลาวเกิดสงคราม คนลาวอพยพมาแล้วก็ มาอยู่ศูนย์อพยพอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้อง แซ่บพี่น้องค่ะ กินกระเทียมด้วย สมุนไพร หอมแดง พี่นี่สิบ่ผัดเด้จ้ะ พี่นี่สิบ่ผัดในกระทะพวกเป็นผัก กินสดๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง เครื่องปรุงตอนปรุงอ่ะก็เบิ่งอยู่ในต้นคลิปเด้อค่ะเด้อ พี่นี่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วจ้า ยุงกัดพี่นี่เท่าใดบุ หม้องนี้ยุงหลายจ้ะ หม้องนี้ยุงหลายจ้ะพี่น้อง สุดยอด ส่วนมากพี่นี่สิบ่เฮ็ดกินดอกจ้ะเพราะว่า พี่นี่อยู่ผู้เดียว อันนี้ อยากไลฟ์สดให้พี่น้องเห็นซื่อๆจ้ะพี่น้อง อยากไลฟ์สดให้เบิ่งซื่อๆว่า ปลาสมุนไพรทำยังไงจ้ะพี่น้องคะ โอเคจ้า พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้จ้ะพี่น้องคะ คลิปละคำพี่น้องคะ แตง ภาษาฝรั่งเศสว่า concombre concombre พี่น้องคะแตงนะคะ พี่น้องคะ โอเค เมียฝรั่ง NSP Channel ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่นีด้วยนะคะ พี่นีจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ ส่งจุ๊บจุ๊บให้ทุกคน สวัสดีค่ะ ส่งรักให้ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ